ครับข้าวต้มปลาครับของ ร้านข้างโรงแรมที่ผมพักเห็นคนต่อคิวซื้อกันเยอะเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยขนาดไหน นะครับบรรยากาศของในร้านก่อนนะครับนี่ครับ แล้วก็อันนี้มีคนมากินกันเมื่อวานนี้ต่อคิวกันกลางคืนเลย ก็ที่ก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับ เออใช่ไหม สามสิบสี่สิบบาท ใส่พริกไทยไปหน่อยแล้วกันครับ ผมรู้สึกว่าพริกไทยมันจะอร่อย เพื่อให้รู้รสนะครับผมจะไม่ชิมอะไรเยอะ จะไม่ปรุงอะไรเยอะจะลองชิมดูเลยครับ ถือกล้องมือซ้ายชิมมือขวาครับ ถ้าอร่อยจะตั้งกล้องชิมให้ดูนะถ้าไม่อร่อยก็จะจบแค่ตรงนี้ครับ อร่อยไหม อร่อยครับตั้งกล้องครับ ชิมครับ นานๆได้กินข้าวต้มอร่อยๆนะครับก็ต้อง ถ่ายให้ดูนิดนึง ข้าวต้มร้านนี้อยู่ที่จังหวัด บักเลียวนะครับประเทศเวียดนามเป็นเวียดนามตอนใต้อยู่เกือบถึง อยู่ติดกับจังหวัดกาเมาที่เป็นจังหวัดสุดท้ายของแหลมแหลมญวนนะครับแหลมกาเมาครับ ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่อง อาหารที่ทำจากปลาข้าวต้มปลา อันนี้ผมก็สั่งข้าวต้มปลามาจานละ ถ้วยละยี่สิบสอง ยี่สิบสองพันก็ สามสิบสามบาทครับมีปลาอยู่ประมาณสี่ชิ้น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับมันอร่อย บางที่ปลาเยอะไม่อร่อยก็มีแต่นี่โอเคครับปลาไม่ต้องเยอะมากแต่อร่อย ไม่ได้นะ อืมอร่อยครับ เขาใส่ขิง ร้อนขิงแล้วก็มีพริกไทยด้วย ใส่ผักเขียวๆนี่ด้วยครับ ผักอะไรอย่าง จริงๆเมืองไทยก็มีต้นหอมต้นหอม จะออกข้นๆคล้ายๆน้ำมัน จริงน่าจะมีปลาลวกเป็นจานๆนะ มีป่ะ ปลาลวก ไม่อยากเสี่ยงครับ อาจจะมีแต่ว่าสั่งยาก อร่อยอยู่ อื้อหือถูกใจครับ อร่อยครับ จะหมดแล้วครับ อร่อยจริง ใจผมอยากกินปลาเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน นี้เพิ่งผมเพิ่งท้องเพิ่งหายเสียกินน้อยๆหน่อย
Em ơi, ốc là bao nhiêu? Ốc là bao nhiêu? Ốc là trứng nhiêu ta? Ốc là trứng nhiêu đó? Ốc là bao nhiêu?
อร่อยครับ ช่วงรออีกชามอันนี้บาเยลบาเยลเตะ
Mười hai ngàn.
เอาเอาหมดเหนือเหนือ
Thêm một phần nữa. Hai trứng luôn.
ให้จึง พอดีครับผมจะสั่งอย่างนี้อีกสองใบนะครับ แล้วก็ช่วงที่รอข้าวต้มอีกถ้วยหนึ่งนะครับ แรกนี้ผมสั่งข้าวต้มปลาธรรมดา กำลังจะสั่งข้าวต้มทะเลนะครับ ก็นานๆกินของอร่อยก็ต้องกินเยอะหน่อยครับ แล้วข้าวต้มก็ เป็นอาหารอ่อนๆก็คลิปนี้ก็ชิมข้าวต้มสอง สองถ้วยซ้อนนะครับ รอนิดนึงครับ รอเวลาข้าวต้มมาเขากำลังทำอยู่ครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ MrHotsia ก็อยู่ที่จังหวัด บักเลียวกำลังจะเดินทางไปจังหวัดซอกจางนะครับ แถบแถบนี้นี่เป็นแถบปลายของแม่น้ำโขงติดติดกับแหลมญวนเลย มีชาวเขมรอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุยกันไปเรื่อยๆ อาหารทำจากปลาแถวนี้ดัง แล้วก็พวกผัดเผ็ดงูพิษ นะครับ แล้วก็กุ้ง กุ้ง กุ้งอบ กุ้งอบมะพร้าว แต่วันนี้ผมกินข้าวต้ม กำลังรอครับ กำลัง ทำข้าวต้มอยู่ มาแล้วตักแล้ว รอนิดนึงครับ จะได้กินร้อนๆพร้อมๆกันนะ ไม่ต้องตั้งกล้อง มาปุ๊บแล้วจะได้แบบ ให้เห็นตอนมาเลยครับ ไม่ได้จัดฉาก มาแล้วครับ กาบเอิง มาครับ นี่เป็นข้าวต้มทะเล
Mắm.
À, được được.
Nước mắm nước mắm.
À, được được.
Mặn mặn.
นี่ครับ แล้วกุ้งนี่ตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับ
Chúng tôi là người Thái Lan.
กุ้ง
À, thức ăn nước mắm.
กุ้งใหญ่อย่างนี้ครับ แล้วก็เนื้อปลาเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ นี่ปลาทะเล เมื่อกี้เป็น ไม่ใช่ซีฟู้ดทะเลฮะ กุ้งสองตัวใหญ่ๆ นี่ครับ สวยนะครับ อืม หอมนะครับ เนื้อปลาหั่นบางๆอย่างนี้ แล้วก็เขาใส่ เอ่อพริกไทยมาให้ด้วยนะครับ คือพริกไทยผมรู้สึกว่าพริกไทยในแถบ เอ่อตั้งแต่กำปอดลงมาเนี่ย มาเรื่อยๆเนี่ยพริกไทยจะอร่อยนะครับ ถ้าเกิดในแถบปลายๆนี้นะ เพราะนั้นผมจะใส่อีกหน่อย อ่าครับเอิญครับ เพื่อให้อร่อยสะใจขึ้น MrHotsia สั่งไข่มาอีกครับ สองใบ ไข่ทอด ไข่ดาว ใส่พริกไทยลงไป มีอะไรมากครับ แล้วก็ชิม ขออนุญาตกินช้าๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ผมก็จะกิน เร็ว แต่ว่าพอดี มันร้อนครับ ช้านิดนึง โอ้ครับสุดยอดเลยนะ ที่ร้านนี้ไม่ทำให้ MrHotsia ผิดหวังเลย ผมว่าช้อนเนี่ยมันบางไปหน่อยนะครับ เวลากินแล้วมันจับแล้วมันแบบรู้สึกมันจะบาดๆแล้วก็อันมันกินระวังปากเวลาเวลาเรากินแล้วมันระวังเกินไปเนี่ยมันมันขาดความอร่อยลงไปนะผมแนะนำว่า อุปกรณ์ในการกินเนี่ยมีส่วนช่วยในการให้ผมกินอร่อย นี่มันมันบางไปเวลากินต้องระวังเราลดความระวังเปลี่ยนช้อนครับ เอาช้อนที่มันหนักขึ้น เราลองชิมดูนะ อืม ลดความระวังไปความอร่อยก็เพิ่มขึ้นทันทีครับง่ายสูตรง่ายๆครับ อืม ไข่ดาวครับ ไข่ดาวนี่อยากกินตอนเย็น ไข่ดาวต้องกินร้อนๆนะครับ เพื่อให้มันผสมผสานผมใส่ไข่ดาวไปใบหนึ่ง เอาข้าวโปะไว้หน่อย เพื่อให้ไม่ให้มันเย็นแล้วก็กินใบนี้ไปก่อน อืม กินไข่ดาวเฉยๆจะเลี่ยนไปต้องเพิ่มนิดนึง อ๋อ ซอสพริก ไม่ใช่ศรีราชาครับ
Rồi ba mươi hai, năm mươi bốn, năm mươi bốn là sáu mươi.
อืมอร่อย อืมกุ้งสดจริงครับ ขิง อืมปลาหมึก ถ้าอยู่บางบ่อผมถอดเสื้อกินแล้วครับเนี่ยร้อน กินข้าวต้มมันจะร้อน ร้อนลำ ปลาหมึกครับ หนวดปลาหมึก อิ่มนะเริ่มอิ่มแล้ว อาจจะกินไม่หมด เมื่อกี้หิวไปหน่อยแล้ว อิ่มนะครับไม่หมด แต่กินกุ้งหมดปลาหมึกหมด เหลือข้าวต้ม อิ่มก่อนนะครับ อิ่มแล้วผมจะกินช้านิดนึงงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ